สวัสดีครับแฟนๆของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มานำเสนอแนวทางหวยฮานอยมื้อวันที่ 25 มีนาคม 2564 นี่แหละครับ หลังจากมื้อวานนี้ ก็ให้เข้าอีกแล้วครับ ถูกใจสายวิ่งสายรูดเนาะครับ น้อย ปกติก็มา เบิ่นบนล่างนะครับ เข้าบนล่างเลยสายวิ่งสายรูด VIP กับ มา8ล่างครับ เสียดายหน่อยหนึ่งครับตัวให้ฟัน บ่เข้า มาตัวเดียวครับ ครับมื้อนี้เอาใหม่นะครับเนาะ มาเบิ่งนำกันสิ ได้ตัวใดมื้อนี้ ตามต่อครับมื้อนี้ 25 มีนาคม 64 ครับ มื้อนี้ให้ตัวเด่นก็คือ1ครับ ให้1ตัวรองก็คือ6ครับ อย่าลืมครับวิ่งรูด1กับ6นี่ละ เด่น1ครับเด่นที่สุด ฟันเต็มๆไว้1 1 1 1รูดเลยครับ อย่าลืมวิ่งลืมรูด1นะครับ มาทำสถิติต่อนำกันว่าสิได้ งวดที่7ที่8สิได้บ่ ชุดประหยัดงบครับตัวนี้เพื่อผู้ใดงบหน่อยก็เอา บ่ต้องวิ่งรูดครับ15 16 14 17 60 67 64 63ครับ วันนี้3ตัว ซื้อเพื่อมีโอกาสปังครับซื้อไว้ตัวละบาท2บาทก็ได้516 164 546 486 106มื้อนี้ มีเด่น อยู่มี5มี1มี6มี4มี4ตัวแค่นี้แหละครับบ่หลายตัว แต่ว่าแอดให้1เนาะครับ ให้1กับ6แต่ว่า1นี่เด่นที่สุด เน้นๆย้ำๆเลยครับ1นี่เด่นที่สุด ครับเรามาร่วมกันทำสถิติต่อไปครับว่าสิเข้า เป็นงวดที่8บ่ครับ หลังจากที่เข้ามา7งวดแล้ว ใช้เป็นแนวทางเลยครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดครับ ขอให้ เบิ่งเป็นแนวทางแนวทางหนึ่งครับถ้าถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อครับ หวยมีโอกาสถูกโอกาสผิด ซ้ำๆกันครับ ถ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แหน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน โชคดีครับสวัสดีครับ